พญานาค สิ่งลี้ลับที่ไม่มีทางพิสูจน์ได้ ไม่มีใครสามารถออกมายืนยันได้ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร มีอยู่จริงหรือไม่ อาศัยอยู่ที่ไหนอย่างไร กินอะไรเป็นอาหาร มีนิสัยอย่างไร จำนวนเยอะไหม และอะไรต่างๆมากมายที่เราคิดกันไปต่างๆนานา ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องราวทางโลก ที่เราสรุปเอาเองว่าเขาเป็นสัตว์ จากหน้าตารูปร่างที่เราเห็นกันจนชินตา ตามวัดหรือสถานที่ทางศาสนาต่างๆ ผมขอออกตัวก่อนเลยว่า เรื่องทั้งหมดนี้นั้น เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ เราไม่ได้มีเจตนาจะโน้มน้าวใจ หรือบอกให้ทุกท่านที่อ่านมาเชื่อ เราเองแค่เล่าออกไปในมุมที่เราเชื่อ และเราเคยพบเจอมาบ้าง แน่นอนว่าเราไม่มีข้อพิสูจน์ เราไม่มีหลักฐาน เราไม่มีอะไรเลย และที่สำคัญคือ เราไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่อย่างใด หากเรื่องนี้มีผลกระทบต่อความรู้สึกต่อทุกท่าน หรือมันสร้างความรำคาญใจอย่างใดนั้น เราขออภัยไว้ณที่นี้ แต่หากผู้ใดที่เชื่อในเรื่องเหล่านี้ ในสิ่งที่เรากล่าวถึง เราขอขอบคุณ และขอให้ท่านเชื่อในเรื่องราว ไม่ใช่ตัวบุคคลเช่นเรา เราเป็นเพียงปากเท่านั้น มิได้มีความสำคัญอันใด ขอเพียงทุกท่านนึกถึงเรื่องราวเหล่านี้ เราก็ขอบคุณมากแล้ว นาคนั้น ชีวิตหนึ่งที่ก้ำกึ่งระหว่างหยาบและทิพย์ สามารถขึ้นลงสวรรค์ได้ แต่ก็ไม่อาจอยู่ได้นานนัก ขึ้นมาบนโลกมนุษย์อย่างเรานั้นก็ได้ แต่ก็ได้ไม่นานนักเช่นกัน แต่หากเราจะเหมารวมคิดไปว่าเขาเป็นเดรัจฉานนั้น เราไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ เพราะอย่างน้อยเขาก็ละเอียดกว่าเรา เขาติดต่อกับเทพเทวดาได้ เป็นนอข้ารับใช้ท่านเหล่านั้น และพวกเขายังเคร่งในศาสนาเป็นอย่างมาก เป็นชีวิตที่ทนุบำรุงศาสนาอยู่เสมอ ตั้งแต่ก่อนพุทธกาล เรื่องราวของพวกเขาถูกจารึกไว้หลายต่อหลายที่ มีรูปปั้น มีภาพวาด มีเรื่องเล่านิทานต่างๆ มากมายที่กล่าวถึง แม้แต่พระเกจิ พระอรหันต์ต่างๆ รวมไปถึงพุทธประวัตินั้น ก็ยังคงกล่าวถึงพวกเขาอยู่เสมอๆ เพราะอาจเรียกได้ว่า เป็นของคู่กับศาสนาเลยก็ว่าได้ นอกจากหน้าที่ในการรับใช้เทพต่างๆนั้น พวกเขายังคงเป็นหนึ่งหลักสำคัญเป็นชีวิตที่เทิดทูนศาสนา และที่สำคัญ พวกเขาอยากบวช แต่ด้วยกรรมที่ก่อ หรือผลบุญอย่างใดก็ตาม ทำให้เขาไม่สามารถบวชเป็นพระได้ มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่จะสามารถบวชได้ ตามเรื่องเล่าแต่เก่าก่อนนั้น นาคอยากบวช แต่ไม่สามารถบวชได้ตามกฎบัญญัติทางศาสนา แต่ด้วยใจจริง และความตั้งใจที่สูงส่ง จึงได้รับการระลึกถึงว่า หากใครจะบวชนั้น ขอให้เรียกสถานะก่อนบวชนั้นว่านาค เพื่อระลึกถึงพวกเขา และเป็นการเรียกพวกเขามาร่วมอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเช่นกัน นาคนั้นละเอียด ทรงศีล หากแต่ติดอยู่จุดหนึ่ง ที่ทำให้ภพนาคนั้น เป็นภพที่หลุดออกมาได้ยากมากเหลือเกิน นั่นคือนาคยังมีกิเลส โทสะของนาคนั้นมาเป็นอันดับหนึ่ง ความยึดติดในตัวตนยังมี ความโกรธ อารมณ์ต่างๆ และสิ่งที่เรามักได้ยินมาคู่กันกับนาคนั้นคือ เงินทองและเพชรนิลจินดามากมาย ที่พวกเขาเป็นเจ้าของอยู่ สิ่งเหล่านี้เองที่ผูกมัดพวกเขาไว้ในภพนั้น บ่อยครั้งที่ตำนานกล่าวถึงการจำแลงกาย ของนาคมาเป็นร่างมนุษย์ เพื่อกระทำการสิ่งใดต่างๆมากมาย เราเป็นคนหนึ่งที่เคยได้สัมผัสกับเหตุการณ์เหล่านี้ ครั้งหนึ่งที่เรายังเป็นเด็ก เราได้ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดตามโครงการกิจกรรมของโรงเรียน วัดนั้นสวยงาม และมีเรื่องเล่าเหล่านี้อยู่มาก ภายในวัดมีรูปปั้นของนาคอยู่มากมาย และที่เราสังเกตคือ มีบายศรีพญานาคอยู่ด้วย ตกดึกเรานอนไม่หลับ เราจึงออกมาเดินเล่นกับเพื่อนคนหนึ่ง แต่ว่าเพื่อนเราแยกไปที่โรงครัวไปหาอะไรกิน อากาศตอนนั้นเย็นสบาย เราก็เดินไปเรื่อยๆจนไม่ทันได้มองทางตรงหน้า เราก็เดินเฉี่ยวกับชายหญิงคู่หนึ่ง เราสะดุ้งสุดตัวเพราะสัมผัสที่ผิวนั้นเย็นเฉียบ และแฉะๆเหมือนเปียกน้ำ มีกลิ่นของตะไคร่อ่อนๆ เราก็ตกใจ แต่เขาก็เดินผ่านเราไปเฉยๆ โดยไม่ได้สนใจใยดีอะไรเรามากนัก ทั้งสองเดินหายเข้าไปในวิหารหลังหนึ่ง ที่มีพุทธรูปอยู่ เรานั่งรอเพื่อนอยู่นานสองนาน สงสัยมันจะได้ของกินอร่อยเลยไม่สนเราแล้ว เราไม่หิว จึงไม่ได้เดินไปตาม อากาศที่เย็นสบายทำให้เรานั่งอยู่ตรงนี้ได้นานเท่าที่เราอยากนั่ง เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเกมไปพลาง ตากลมเย็นๆไปพลาง ครู่หนึ่ง ร่างของชายหญิงคู่นั้นก็กลับออกมาจากวิหาร แต่สิ่งที่เห็นคือ ชายหญิงคู่นี้มารยาทงามเหลือเกิน ปกติเวลาเราไหว้พระเสร็จเราจะเดินออกมา แต่ชายหญิงคู่นี้นั้นค่อยๆคลาน เขาถอยหลังออกมาอย่างช้าๆ ด้วยความสำรวม เมื่อพ้นบานประตูของวิหารแล้ว จึงก้มกราบอีก3 ครั้ง อย่างสวยงามและบรรจงทำอย่างช้าๆ ราวกับว่าเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุด จากนั้นร่างทั้งสองก็เดินผ่านผมไป โดยที่มองมาที่ผมตั้งแต่ไกลๆจนเดินผ่านไป สายตาของทั้งสองน่ากลัวมาก ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้คิดไปเอง ว่าในตาของคนทั้งสองนั้นเป็นสีแดง บรรยากาศเย็นที่ลอยมาปะทะนั้น ก็ทำให้ขนลุกได้เป็นอย่างดี ไปนอนกันกันอิ่มแล้ว เพื่อนผมมาสะกิดจากทางด้านหลัง ผมหันกลับไปคุยกับเพื่อนแป๊บเดียว เมื่อหันกลับมาก็ไม่เห็นสองคนนั้นเสียแล้ว เมื่อเดินออกมาจากบริเวณนั้น เราก็ได้ยินเสียงเหมือนมีบางอย่าง ลงน้ำไปที่สนามใกล้ๆกันนั้นเอง เราได้ยินชัดเจน เสียงนั้นชัดเจนจนเพื่อนยังถามเราว่า เวลานี้ใครมาว่ายน้ำเล่นกันนะ แปลกคน ในวันรุ่งขึ้นก่อนที่จะกลับ หลวงพ่อที่ทำหน้าที่เป็นพระอาจารย์ในการอบรมในครั้งนี้ ก็ได้เล่าให้พวกเราฟังก่อนกลับคร่าวๆว่า เมื่อคืนมีใครออกมาเดินเล่นหรือเปล่า เมื่อวานเป็นวันพระนะ พระจันทร์เต็มดวงด้วย ที่วัดเรามีเรื่องเล่าว่า ทุกวันพระจะมีพญานาคสองผัวเมียขึ้นจากน้ำมาไหว้พระตอนกลางดึก เขาเล่ากันว่านาคสองตนนี้ เป็นโยมอุปถากที่วัดนี้มานาน ตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว เพื่อนคนอื่นๆก็ฟังกันอย่างสนุกสนาน เพราะเด็กๆก็คงชอบเรื่องเล่าอะไรแบบนี้ แต่เราก็ทำได้แค่นั่งงงๆ และอึ้งๆว่า หรือที่เมื่อคืนเราเจอนั้น จะใช่กันนะ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่เราได้สัมผัสกับพวกเขา หลังจากที่เราได้เปิดหูเปิดตา รับรู้อะไรมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนั้น ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ที่มาที่ไปและสิ่งที่เรารับรู้เราเข้าใจมาตลอดนั้น มันถูกหรือเปล่า พวกเขามีตัวตนใช่ไหม พวกเขามีหน้าที่อะไร เย็นวันหนึ่งหลังจากโรงเรียนเลิก เป็นกิจวัตรที่ผมกับเพื่อนๆ มักจะหาอะไรทำไปเรื่อยนอกจากการซ้อมดนตรี อย่างหนึ่งที่ผมมักจะทำบ่อยๆ คือ ไปร้านหนังสือ อย่างที่เคยบอกไปนานมากแล้ว ว่าผมชอบอ่านมากๆ ผมอ่านทุกอย่าง ยกเว้นหนังสือเรียน แฮ่ๆวันนั้นก็เหมือนกับทุกวัน ที่ผมไปหาอะไรอ่าน ไปเช็คดูว่าการ์ตูนที่ตามอยู่ นิตยสารที่เราชอบนั้นวางแผงใหม่หรือยัง นิยายเก่าๆที่เราตามหาอยู่จะมีไหม ผมเดินดูไปเรื่อยๆ เลี้ยวมุมนั้นมุมนี้ จนไปหยุดอยู่ที่มุมมุมหนึ่งของร้าน เป็นมุมหนังสือเกี่ยวกับธรรมะ และพวกเรื่องเล่าตำนานต่างๆ ผมไล่มองไปตามชั้นวางหนังสือทีละเล่ม หวังว่าจะมีสักเล่มที่น่าสนใจ จนสายตาผมมองเห็นหนังสือเล่มหนึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาค ผมหยิบมาเปิดผ่านๆ ก็รู้สึกผิดหวัง และวางหนังสือเล่มนั้นกลับที่เดิม เพราะเนื้อหาข้างในนั้น เหมือนกับหนังสือทั่วๆไปที่เราเคยผ่านตามมาแล้ว เป็นเพียงแค่ตำนานเรื่องเล่าคร่าวๆ ประสบการณ์ที่เล่าต่อๆกันมา ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากรู้ ความสงสัยในตัวพวกเขายังไม่หมดไปจากใจผมเท่าไหร่นัก ในคืนนั้นหลังจากไหว้พระสวดมนต์แล้ว เราก็บ่นลอยๆของเราไปเรื่อยเปื่อยว่า อยากรู้จังว่าพญานาคจริงๆเป็นยังไง แล้วเราก็ลงมาเปิดเพลง เล่นเกมอะไรตามประสาของเราไปเรื่อยเปื่อย จนนอนหลับไป เราก็ฝัน เราฝันว่า เราอยู่ในน้ำ น้ำเย็นเย็นเย็นสบาย หายใจได้ ตัวเราค่อยๆดิ่งลึกลงไป เหมือนมีใครฉุดเราลงไป แต่เรากลับไม่มีความรู้สึกกลัวแม้แต่น้อย เราคุ้นเคย เรารู้ว่าไม่มีอันตราย ตัวผมค่อยๆลงไปช้าๆ จนเราเจอถ้ำที่ตั้งอยู่บนพื้นน้ำ เราค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปในถ้ำนั้น ภายในถ้ำเต็มไปด้วยน้ำ เมื่อเราเคลื่อนตัวลึกเข้าไปภายในถ้ำ เราก็เริ่มรู้สึกถึงหิน ที่มาสัมผัสกับเท้าเรา เราเริ่มเดินด้วยสองเท้าภายใต้น้ำนั้น ระดับน้ำค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆ จนพ้นคอ จนในที่สุดเราก็เดินอยู่บนพื้นภายในถ้ำ ถ้ำนั้นลื่นไปหมดด้วยตะไคร่น้ำ ถ้ำนั้นเป็นรูปลวง เป็นโพรง ไม่มีเหลี่ยมมีมุมของหินให้กังวลว่าจะบาดเท้าเรา เราเดินลึกเข้าไปในถ้ำ ภายในถ้ำนั้นมีทางแยกมากมาย แต่เรากลับเดินไปอย่างไม่ลังเล เหมือนเรารู้ทาง จนเราเดินไปจนสุดทาง ก็โผล่มาที่โถงใหญ่ห้องหนึ่ง ตรงหน้านั้นมีเงาดำใหญ่โตยืนอยู่ เราเดินเข้าไปช้าๆ ก็ได้เห็นภาพตรงหน้า อาจไม่ชัดเจนนักแต่ก็จำได้แม่น ร่างนั้นสูงใหญ่ และยาวมาก ขดตัวอยู่กลางโถงเกล็ดสีนิลที่สว่างแวววาวสะท้อนแสงเรืองๆภายในถ้ำ ครีบและคริบสีทองสว่าง ตัดกับสีดำอย่างชัดเจน บรรยากาศที่หนักอึ้งบอกเราว่า เขาคนนี้ไม่ธรรมดา ดวงตาสีแดงสุกสว่าง จ้องมองมาที่เราอย่างสงสัย เราก็ได้แต่ยืนมองเขานิ่งๆ อยากรู้จักพวกเราหรือ เสียงก้องไปทั่วบริเวณ ครับ ตัวเราในฝันนั้นตอบกลับไปนิ่งๆ แล้วจะได้รู้ เสียงนั้นขาดช่วงไป แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาทันที เราตื่นมาตอนค่อนแจ้ง แล้วมันก็นอนไม่หลับแล้ว เราก็เลยไปหาอะไรทำต่อจนเช้า แล้วค่อยไปโรงเรียน ภาพในฝันนั้นชัดเจนทำให้เราติดใจ และครุ่นคิดอยู่หลายครั้ง และลึกลงไปในใจเรานั้น เราดีใจ เราตื่นเต้น เหมือนกับว่าเรากำลังจะได้สิ่งของบางอย่างที่เราอยากได้มากๆ โดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะได้จริงๆหรือเปล่า เหตุการณ์ผ่านไปหลายวัน นานจนผมลืมฝันในคืนนั้นไปแล้ว ความอยากรู้อยากเห็นเริ่มจางไป จนเราลืมไปแล้วว่า เราอยากรู้มากแค่ไหน กลางดึกคืนหนึ่ง ในขณะที่เรากำลังเล่นเกมอย่างสนุกสนานนั้น เราก็เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง ใช่ครับ นี่คืออาการปวดหัวที่คุ้นเคย อาการที่เรารู้ดีว่าต่อให้กินยาอย่างไรก็ไม่หาย เราจึงเดินไปล้มตัวลงนอนบนเตียงในทันที ความทรมานจากอาการปวดหัวค่อยๆหนักขึ้น จนเราทนไม่ไหวแล้วหลับไปในที่สุด ในขณะที่ร่างกายเราหลับลงนั้น เรากลับตื่นขึ้นมาในอีกรูปแบบหนึ่ง เรารู้สึกตัวเราว่าเราลืมตา เรายืนอยู่ แต่สภาวะนั้น เหมือนอากาศรอบๆตัวมีน้ำหนัก มันหน่วงๆดูล่องลอยอย่างไรชอบกล ภาพตรงหน้าก็ไม่ชัดเจนนัก รู้แต่ว่าเป็นบ้านเรา แต่มันเบลอๆ เหมือนตอนเราเมา ครู่หนึ่งก็มีชายร่างกำยำเดินเข้ามาหาเราตรงหน้า หยุดมองหน้าเรานิดหนึ่ง ก่อนจะค่อยย่อตัวลงนั่งชันเข้าหนึ่งข้าง และชายร่างกำยำที่ไม่ใส่เสื้อ กับโจงกระเบนสีเขียวแวววับ จะเอ่ยคำพูดหนึ่งออกมา เรามารับ เสียงนั้นทุ้มและหนักแน่น อีกครั้งที่เรารู้สึกว่าเราจมน้ำ น้ำที่มาสัมผัสกับร่างกาย ยังคงเย็นชื่นใจ และไม่รู้สึกถึงอันตรายใดๆรอบตัวเหมือนเคย เราหลับตา แล้วปล่อยให้เขาพาเราไปยังที่ที่เขาอยากพาเราไป โดยเราไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใด เรามานั่งคิดตอนนี้เราก็สงสัยว่าทำไมตอนนั้นเราถึงไม่กลัว ไม่ขัดขืนอะไร ลืมตาเถิด เสียงทุ้มใหญ่นั้นพูดขึ้นมาเบาๆ เมื่อเราลืมตาขึ้นมานั้น เราไม่อยากเชื่อในสายตาตัวเอง หากนี่คือความฝัน คงเป็นฝันที่เหมือนนิยายมากเกินไป เรายืนอยู่บนหินศาลาเก่าๆ ที่มีตะไคร่ก่ออยู่ทั่วบริเวณ หินโบราณนี้ถูกปูเป็นพื้นทางเดินไปทั่วทุกที่บริเวณ รวมถึงปราสาทสิ่งก่อสร้างมากมาย ที่ถูกสร้างขึ้นจากหินแบบเดียวกัน สลับกับโขดหินตามธรรมชาติ แต่มีสิ่งที่ไม่เข้าพวกนั่นคือ เพชรพลอยทองคำมากมาย ที่ประดับประดาอยู่ทั่วทั้งบริเวณรอบๆนั้น เราตื่นตาตื่นใจกับภาพที่เราเห็น และอีกสิ่งหนึ่งที่สวยงาม จนเราไม่มีวันลืมได้ลงอย่างเด็ดขาดนั่นคือ ภาพของแผ่นน้ำผืนกว้าง ที่ทอดตัวปกคลุมทั่วทั้งอาณาจักรนั้นแทนท้องฟ้า เรากลับว่าดินฟ้านั้นกลับหัว มันเป็นภาพที่น่าฉงนเหลือเกิน เข้าไปเถิดท่านเวลามีไม่มาก ชายคนเดินพูดกับผม เข้าไปข้างในนี้ ผมหันไปถามเขาเพื่อความแน่ใจ เราเข้าไปไม่ได้เราจะรอท่านอยู่ตรงนี้ เราค่อยๆเอื้อมมือไปแตะที่บานประตูใหญ่ ที่ทำจากหินโบราณ เช่นเดียวกันใจเราคิดจะออกแรง เพราะดูจากขนาดแล้วน่าจะหนักมาก เพราะมันใหญ่เหลือเกินใหญ่สูงกว่ารถบรรทุกอีก แต่เพียงแค่เราเอามือไปแตะ โดยพอให้ความเย็นจากผิวของหิวส่งผ่านมายังตัวเราได้ บานประตูนั้นก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ เราก้าวเดินเข้าไปในนั้นอย่างระมัดระวัง โดยที่เรารู้อยู่ในใจว่า เราต้องรักษามารยาทมากๆ เมื่อมาที่นี่ ไม่รู้ว่าความคิดเหล่านี้มาจากไหน แต่เรารู้ว่าเราต้องทำอย่างไร เมื่อเราก้าวเท้าผ่านธรณีประตูมาแล้ว ทั่วทั้งบริเวณถูกปกคลุมไปด้วยไอน้ำที่เหมือนหมอก สีขาวโพลนทั่วบริเวณนั้น เราก้าวเดินไปอย่างช้าๆ เดินไปตรงๆ โดยที่ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะสิ้นสุดที่ตรงไหน เมื่อเราเดินมาจนพ้นกลุ่มหมอกนั้นแล้ว สิ่งที่ปรากฏสู่สายตาของเรานั้น สวยงามจนเราอึ้งมากกว่าที่จะกลัว ร่างของงูใหญ่เจ็ดเศียร สีขาวมรดแวววาว ราวกับเกล็ดนั้นทำมาจากเพชรน้ำงาม ครีบและลายครีบสีทองสว่างพราวไม่แพ้กัน หน้าตาที่ดูน่าเกรงขามและดุดัน ดวงตาทั้ง14ดวง ส่องแสงสีแดงระยิบพราว ราวกับอัญมณีที่ไม่มีบนโลกมนุษย์ ร่างนั้นส่งเสียงคำรามก้องไปทั่วบริเวณ จากนั้นร่างของงูใหญ่ตรงหน้า ก็ค่อยๆกลายสภาพเล็กลงมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นร่างของชายหนุ่มรูปงาม ร่างกายกำยำ ผิวขาวนวลละเอียด นั่งอยู่บนบัลลังก์หิน ที่แกะสลักเป็นรูปพญานาคคอเจ็ดเศียรเช่นเดียวกัน พร้อมด้วยเครื่องทรงกษัตริย์ที่ทำจากทองเนื้อดี อัญมณีที่ประดับประดา ก็สวยงามเกินกว่าที่เราจะหาเจอในโลกของเรา เจอกันอีกแล้วนะ นานมากแล้วที่ไม่ได้เจอ ร่างนั้นกล่าวทักทายด้วยรอยยิ้ม อีกแล้ว เราเคยเจอกันหรือครับ เราถามกลับไป พร้อมกับนั่งลงบนพื้นตรงนั้น คงจำไม่ได้หรอก แต่สักวันหนึ่งคงจำได้ ร่างนั้นหัวเราะเยาะเราเล็กน้อย ครับ ผมตอบไปสั้นๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องพูดอะไรต่อดี เพราะดูจากการแต่งกายแล้วคงเป็นกษัตริย์ ราชาศัพท์เราก็ไม่แม่เสียด้วย คุยกันตามสบายเถอะ ร่างนั้นตอบกลับมาอย่างรู้ทัน เราขออนุญาตคุยกับคนของท่านสักครู่หนึ่ง ร่างนั้นมองมาที่ผม แล้วมองเลยไปข้างบนหัวผมเหมือนคุยกับใคร อยากรู้เรื่องของพวกเราใช่หรือไม่ ร่างนั้นดึงเข้าประเด็นอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ครับ พวกเรานั้นถูกเรียกขานไปต่างๆนานา เช่นนาค พญานาค งูใหญ่ อสรพิษ นาคา นากี มากมายหลายชื่อ ซึ่งสิ่งนี้ก็สุดแล้วแต่มนุษย์จะพอใจก็แล้วกัน บ้างก็ว่าเราเป็นเทพเทวดา บ้างก็ว่าเราเป็นสัตว์ร้าย บ้างก็ว่าเราเป็นผู้คุ้มครองศาสนา บ้างว่าเราเป็นเดรัจฉาน เป็นผู้ทำลาย บ้างก็ว่าเราเป็นผู้พิทักษ์ผืนน้ำ บ้างว่าเราคือเจ้าแห่งสัตว์มีพิษ และปกครองสิ่งมีชีวิตในน้ำทั้งมวล นั่นคือสิ่งที่มนุษย์คิด และยัดเยียดให้กับเรา แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นเท็จเสียทีเดียว เพราะทุกๆอย่างที่กล่าวมานั้นล้วนเป็นจริง แต่ไม่ใช่เราหรือใครคนใดคนหนึ่ง จะเป็นผู้ทำหน้าที่เหล่านั้นทั้งหมด ต่างคนต่างหน้าที่ ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองทั้งสิ้น รวมถึงเรา และบริวารของเรา นาคนั้นยังแบ่งออกเป็นหลายกลุ่ม ง่ายที่สุดจะแบ่งกันด้วยสี ดำ ขาว เขียว ทองเป็นต้น ซึ่งความหมายของสีนั้นมีอยู่เช่น สีขาวนั้นเป็นนาคผู้ละทิ้งทุกสิ่งอย่าง เพื่อบำเพ็ญเพียรปฏิบัติ เป็นนาคผู้ทรงศีล ซึ่งหาได้น้อยมาก นอกจากนั้นยังแบ่งชนชั้นกันอยู่อีกเช่น นาคทั่วไปจะมีลักษณะคล้ายงู มีความใกล้เคียงเดรัจฉานมาก ที่สุดในหมู่นาค ไม่สามารถสื่อสารภาษาอื่นได้ ไม่สามารถจำแลงกายได้ สูงขึ้นมาจะเป็นนาคทั่วไปที่มีนิทานเล่าถึงอยู่เสมอ เช่นผู้เฝ้าถ้ำ หรือนาคที่พระธุดงค์มักไปเจอตามป่าตามเขา นาคที่อยู่ตามวัดนั้นก็เป็นพวกนี้เสียส่วนมาก และอีกจำพวกหนึ่งคือ นาคเฉกเช่นเรา ที่ถูกเรียกว่าเทวนาคา หน้าที่ของเราคือ รับเทวงองค์การ และกระทำหน้าที่นั้นให้ลุล่วง มีหน้าที่ควบคุมดูแลเหล่านาคทั้งหลาย ให้อยู่ในกฎเกณฑ์ที่ควรจะเป็น นาคเช่นเราสามารถขึ้นลงสวรรค์ได้ แต่ก็ไม่นานนัก จะขึ้นไปได้ก็ต่อเมื่อมีรับสั่ง หรือมีเทวงองค์การมาสู่เรา และพวกเรายังคอยทำนุบำรุงศาสนา มิให้พังทลายลง การพบพวกเรานั้นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่นั่นคือการบอกว่าเรามีอยู่ เราไม่ใช่เรื่องเล่า และนั่นยังเป็นการเตือนถึงภัยบางอย่าง และแน่นอน เป็นการเตือนสติว่า อย่าได้พลาดมาสู่ภพภูมินี้ ภพนี้นั้นหลุดพ้นไปได้ยากเหลือเกิน นาคจึงชอบพระชอบวัด ชอบผู้ปฏิบัติธรรม เพราะตนนั้นไม่สามารถกระทำเองได้ และเทวนาคาเช่นเรา สามารถลงโทษเทวดาเล็กๆ หรือวิญญาณผู้ที่ละเมิดกฎ หรือก่อกรรมแก่มนุษย์ หรือผู้อื่นได้อีกด้วย พิษของเรานั้นร้ายแรงเหมือนยาพิษ แต่ก็เป็นยาดีมีสรรพคุณในการรักษาพวกคุณไสยของดำต่างๆ ทั้งเรายังคงติดต่อกับมนุษย์ เพื่อดำเนินเทวองค์การให้ลุล่วงอยู่เสมอจำนวนเศียรเกี่ยวไหมครับ เราถามด้วยความสงสัย จะว่าเกี่ยวก็เกี่ยวอยู่หรอก เช่นนาคทั่วๆไปก็จะมีเศียรเดียว สูงขึ้นมาเป็น3เป็น5แล้วแต่ แต่ถ้าถามว่า7เศียร9เศียรนั้นสูงสุดแล้วหรือ ก็ไม่ใช่ นาคเช่นเราหากมีบารมี มีฤทธิ์มากพอ จะเนรมิตกายให้มีเป็นพันเป็นล้านเศียรก็ย่อมได้ แล้วแต่ใจเราต้องการ ครับ แล้วยังไม่ทันที่เราจะได้เอ่ยปากถามอะไรต่อ ร่างนั้นก็พูดแทรกขึ้นมา ยังก่อนท่าน วันนี้เอาไว้เท่านี้เถิดเวลาหมดเสียแล้ว ท่านต้องกลับไปแล้ว ก่อนกลับผมของถามหน่อยว่าทำไมถึงเล่าเรื่องพวกนี้ให้ผมฟัง เราอยากฝากท่านเล่า ฝากบอกออกไปเถิดถึงเรื่องราวของพวกเรา อย่าได้ลืมเลือน และจงตระหนักไว้ให้มั่น แล้วเราขอฝากข้อความเหล่านี้ไปอีกว่า ศาสนานั้นไม่ใช่ของเล่น ไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่อย่าได้สร้างความเสียหาย มิฉะนั้นจะต้องรับกรรมหนัก น้ำนั้นมีคุณมหาศาล และจะให้โทษมหาศาลเช่นเดียวกัน อย่าดูแคลนพระแม่คงคาเสียให้มาก มนุษย์ไม่ใช่เจ้าของธรรมชาติ นานแสนนานที่พวกเจ้าเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้ พวกเจ้าเหยียบย่ำและทำร้าย คิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎเกณฑ์ เป็นเจ้าของ เป็นนายของธรรมชาติ หากวันหนึ่ง ธรรมชาติจะทวงสิ่งเหล่านั้นคืน ก็อย่าได้อดครวญ จงตระหนักให้มั่น ยึดในหลักธรรม บาปบุญและความดี อย่างได้หลงระเริงจนลืมตัว ร่างนั้นกล่าวกับเราช่วงท้ายของประโยค มันแฝงไปด้วยความไม่พอใจ เราสัมผัสได้ถึงอารมณ์โกรธ ในตาของร่างนั้นลุกวาวขึ้นมาชั่วครู่ ทำเอาเราเย็นสันหลังว่าไปแป๊บหนึ่ง เราเดินกลับออกมาทางเดิม โดยที่ยังมีชายร่างกำยำนั้น นั่งรออยู่ที่หน้าประตูเช่นเดิม เราจะไปส่งท่าน ร่างนั้นพูดสั้นๆห้วนๆ แล้วสติเราก็ขาดไป เราตื่นมาในเวลาเช้าประมาณ6 โมง โดยที่เรารู้สึกเหนื่อยและเพลียมาก เหมือนคนไม่ได้นอน เราลุกออกจากเตียงก็เกือบเจ็บตัว เพราะที่หน้าประตูห้องนอนนั้น มีน้ำกองใหญ่และอยู่เต็มพื้น ผมล้มลงไปนั่งกับพื้น เสียงล้มนั้นทำให้แม่ผมเดินมาดู อ้าว ทำน้ำหกแล้วไม่เช็ดหรือไง ดีนะหัวไม่แตก เปล่านะแม่ เพิ่งตื่นเนี่ย แม่ถูบ้านหรือเปล่าพื้นเปียก แม่ไปให้ข้าวหมามา ยังไม่ได้ถูเลย นี่ เมื่อคืนสงสัยมีงูเข้าบ้านเราแน่เลย น่าจะตัวใหญ่ หมาที่บ้านเรากลัวงอกันหมด ไปแอบอยู่ห้องครัวเนี่ย ตรงลานหน้าบ้านก็มีรอยงูเลื้อยด้วยนะ ยังไม่ได้ถูเลย ลองไปดูสิ จากวันนั้นมา เวลาก็ผ่านมานานครับ ตั้งแต่รับปาก เขาว่าจะมาบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ก็กินเวลามาพอสมควร เคยแต่บอกเล่าสู่คนใกล้ตัว จนวันนี้ตัดสินใจเล่าออกไปอีกครั้ง เพื่อใครจะเข้าใจในความหมายนั้น และแน่นอนครับ มันใกล้เข้ามาแล้ว ได้เวลาที่ธรรมชาติจะทวงคืนสิ่งต่างๆ ที่เราพรากมา อีกเรื่องที่ผมคิดว่าคงต้องมีคนมาถามแน่ๆ สิ่งที่เป็นขั้วตรงข้ามกับนาค นั่นคือครุฑ ผมก็ขอบอกสั้นๆไว้ตรงนี้เลยครับว่า ส่วนตัวผมนั้นไม่ได้สัมผัส หรือได้รับการติดต่อจากพญาครุฑเท่าไหร่นัก เพราะครุฑนั้นไม่ค่อยชอบมนุษย์สักเท่าไหร่ ไม่มีการสนทนากัน มีเพียงการติดต่อกันเมื่อมีงานที่ต้องทำ และต้องขอยืมอำนาจของเขามาช่วยเหลือ แต่ก็มีครั้งหนึ่งที่ได้เห็นครุฑเต็มๆตา ครั้งหนึ่ง ตอนที่ผมได้ไปทัศนศึกษาที่วัดพระแก้ว แล้วเดินไปใกล้สวนพระราชวัง ผมก็คุยเล่นกับเพื่อนไปเรื่อยเปื่อยจนได้ยินเสียง กระพือปีก เสียงนั้นทำให้รู้ว่า ร่างนั้นต้องใหญ่ และทรงพลัง ทันทีที่หันไปมองก็เห็นเป็นคนผู้หนึ่ง ที่มีร่างกายผสมอยู่กับนก น่าเกรงขามอย่างมาก ผมเขาอ่อนไปนิดหนึ่ง ร่างนั้นสูงใหญ่ สายตาแข็งกร้าว ไม่มีความเป็นมิตร จ้องมาที่ผมก่อนจะกางปีกขนาดใหญ่ออกมา แล้วสะบัดมันด้วยความเร็วและแรง บินสูงขึ้นไปจากชายคาพระราชวังที่ตนก่ออยู่ โดยทิ้งคำพูดไว้ว่า ราชวงศ์นี้เราดูแล ปลอ ถ้าอยากรู้เรื่องนาคกับครุฑละเอียดกว่านี้ แนะนำให้ไปหาบาดาล เทวปักษี เทพอวตาร มาอ่านนะครับ นามปากกาลักษณวดี เป็นอีกนามปากกาหนึ่งของทมยันตีครับ คุณหญิงท่านเขียนได้ละเอียดและสนุกกว่าผมเยอะครับ ผมก็ไปซื้อมาแล้ว แต่ยังอ่านไปไม่จบเล่มหนึ่งเลยครับ ไม่มีเวลาอ่าน ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาอ่านดูนะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ